สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ขุนสรรค์คือหนึ่งในวีรชนค่ายบางระจันที่ข้าศึกเพียงได้ยินชื่อ ก็กลัวจนไม่อยากจะต่อกร ผู้มีวิชาอยู่ยงคงกระพัน เชี่ยวชาญการยิงปืนอย่างแม่นยำ ปืนปราบศิลาเป็นอาวุธคู่กาย เมื่อคราวสงครามกองทัพพม่ายกมาตีกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าได้ส่งสุกี้แม่ทัพมาปราบค่ายบางระจันถึงเจ็ดครั้ง แต่ต้องแตกพ่ายทุกครั้ง การรบพุ่งด้วยศาสตราวุธของมีคม ไม่เคยระคายผิวพ่อขุนสรรค์แม้แต่น้อยนิด เมื่อคราวเขมรแข็งข้อ ทางอยุธยาได้แต่งตั้งขุนสรรค์เป็นแม่ทัพไปปราบเขมร ศึกครั้งนี้ได้มีโอกาสแสดงความสามารถการใช้ปืนคาบศิลา ซึ่งผ่านการฝึกฝนจากชาวโปรตุเกส ผ่านการคัดเลือกเป็นนายกองแม่นปืน เมื่อเสร็จศึกกองทัพกับอยุธยา รักความดีความชอบ แต่งตั้งให้นายกองแม่นปืนทัพอยุธยา เป็นขุนรักษาเมืองสรรคบุรี พร้อมให้นำเชลยเขมร พร้อมทั้งชาวบ้านมาตั้งหลักแหล่งที่ตำบลแพรกษา เมืองสรรคบุรี ซึ่งติดกับบ้านของขุนสรรค์ แม่น้ำน้อยไหลผ่าน การรบกับพม่าครั้งที่เจ็ด เนเมียวสีหบดีได้แต่งตั้งกองทัพให้ยกมาตีค่ายบางระจันอีก โดยให้อากาปันคยีเป็นแม่ทัพคุมพลทหารพันเศษ ยกกองทัพไปตั้งณบ้านขุนโลก ทางค่ายบางระจันดำเนินกลศึกคือจัดให้ขุนสรรค์ซึ่งมีฝีมือในการยิงปืน คุมพลทหารปืนคอยป้องกัน กองทัพม้าของพม่า ชาวบ้านทหารไทยใช้การรบแบบจู่โจม พม่ายังไม่ทันตั้งค่ายเสร็จ ก็ถูกโจมตีจากทางด้านหลังค่าย กองทัพพม่าถูกฆ่าตายเกือบหมด เหลือรอดตายเป็นส่วนน้อย ปี สองพันสามร้อยแปด กองทัพพม่าภายใต้การนำของเนเมียวสีหบดี ได้มาหยุดอยู่ที่เมืองวิเศษชัยชาญ ชาวบ้านต่างพากันโกรธแค้น ต่อการกดขี่ข่มเหงของทหารพม่า ชาวเมืองวิเศษชัยชาญ เมืองสิงห์บุรี เมืองสรรบุรี ต่างก็เข้ามาหลบอาศัยอยู่ที่บางระจันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ข้าศึกตามไปได้ยาก ชาวบ้านจึงพาพรรคพวก ครอบครัว อพยพหันมาพึ่งพระอาจารย์ธรรมโชติ ซึ่งมีกิตติศัพท์ว่ามีความเชี่ยวชาญทางวิชาอาคม มีหัวหน้าชาวบ้านที่เข้ามาร่วมค่ายบางระจันรวม สิบเอ็ด คน และหนึ่งในนั้นคือขุนสรรค์ วีรบุรุษแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วีรชนคนค่ายบางระจัน หนึ่งในนั้นขุนสรรค์มือปราบปืนศิลา นายกองแม่นปืนต้านกำลังกองทัพพม่า ปราชญ์วิชานักรบแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย